สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่ The Fool แล้วก็เป็นไพ่ King ถือถ้วย Eight of Swords นะครับ แล้วก็เป็น Five of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่สองดาบ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับชาว ราศีมีนและลัคนามีนนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างคือไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles ไพ่ The Sun ราชินีถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Death อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวเขานะครับได้ไพ่ใบนี้เลยแปดดาบ แปดดาบเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกมืดแปดด้านมีความรู้สึกแบบ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันทำให้เขามีความรู้สึกกังวลมีความรู้สึกแบบถูกปิดกั้นในเรื่องของอ่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเขาอาจจะบล็อกคุณในสำหรับบางคนก็ได้เช่นกันหรือเขาอาจจะถูกคุณบล็อกก็ได้เช่นกันมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถ มีความรู้สึกในเรื่องของความเป็นตัวของเขาเองได้หรือเขาอาจจะกำลังมีความวิตกความกังวลกับในเรื่องของสถานการณ์กับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็มนะครับเขาอาจจะกลัวนะครับในเรื่องของความผิดหวังสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเพราะในช่วงเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่า เขามีความเนกาทีฟค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีความ รักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็มห้าเหรียญบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลกับเขามากเท่าที่ควรนะครับหรืออาจจะไม่ได้เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาต้องการมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขากระอักกระอ่วนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับมีปัญหากับ mindset ในการตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับเพราะเขาอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่าหนาวเหน็บเย็นชากับความรู้สึกที่คุณกับเขามีช่องว่างระหว่างกันเยอะจนเกินไปมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยนะครับมันแบบไม่สามารถติด ประติดประต่อกันได้นะนะครับในความสัมพันธ์และเขาอาจจะกลัวในเรื่องของความที่คุณกับเขาเนี่ยมีการทะเลาะกันหรือมีปัญหาใจกันหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งกันเนี่ยเขาอาจจะกลัวการสูญเสียคุณไปจากไพ่ใบนี้คือไพ่เดทนะครับไพ่เดทเนี่ยแปลว่าเขายังกอดรัดคุณเอาไว้เพราะเขาอาจจะกลัวการสูญเสียที่เหมือนกับคุณอะจะจากเขาไปนะเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ยังคิดมากไงเพราะแปดดาบมันแปลว่าเขาไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรกับเขาอยู่นะครับว่าคุณยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตไหมอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเขาเลยแบบกลัวไงกลัวว่าคุณจะจากเขาไปเขาก็อาจจะพยายามตื้อคุณหรือพยายามที่จะเหมือนกับรั้งคุณเอาไว้ทั้งที่ตามจริงแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ยังดีกันอยู่ได้นะแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าสายไปแล้วที่เขาจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสายไปแล้วที่เขาจะมาเรียกร้องอะไรตอนนี้ในสำหรับบางคนอาจจะเลือกที่จะ move on ไปก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางคนนะครับยังเลือกที่จะยังมีเขาอยู่ในชีวิตก็ได้เนาะอันนี้เราก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายผมก็ต้องเป็นกลางแล้วก็อ่านตามไพ่เนาะว่าใครที่ยังไม่อยากปล่อยวางเขายังกอดรัดเขาอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคุณยังมีโอกาสของการที่เขากับคุณยังสามารถกลับมามีความรู้สึกดีๆต่อกันและกันได้นะครับอาจจะห่างกันไปชั่วครั้งชั่วคราวเพราะไพ่เดทเนี่ยแปลว่ายังมีการห่างกันไปเพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณนะครับโคจรพักองศาหรือทางโหราศาสตร์เรียกว่าถอยหลังนะครับและก็ดาวคู่ก็จะมีโอกาสของการถอยหลังด้วยในไม่ช้านี้ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดูไม่ขยับดูไม่คืบหน้าแล้วก็อาจจะมีความเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อาจจะกลัวการผิดหวังต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นมีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันความไว้เนื้อเชื่อใจกันต่างๆอาจจะดูเหมือนกับมีเนกาทีฟต่อกันแบบนี้เป็นต้นจากไพ่สองมาสองดาบนะครับ อิทธิพลของไพ่สองดาบบอกว่าคุณอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบจนเกินไป เพราะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะยังสามารถที่จะกลับมามีความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดี หรือยังมีโอกาสของการปรับทิศทางของความรักความสัมพันธ์มีโอกาส return ต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่ The Temperance The Temperance หมายถึงไพ่ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการที่สามารถกลับมามีความสุขความหวังการเติมเต็มระหว่างกันและกันได้นะครับ The Temperance กับไพ่วงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันได้กลับมามีความสุขความสมหวังร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือพูดง่ายๆคือสองใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่คุณกับเขายังสามารถกลับมา คุยกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันหรือกลับมามีความสุขระหว่างกันและกันที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่สองใบนี้มันหมายถึงไพ่ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคู่ของคนรักที่จะทำให้เรากับเขาสามารถอลุ่มอล่วยกันสามารถที่จะมีการแบบปรับความเข้าใจกันหรือคืนดีกันนั่นเองเนาะมันก็เป็นโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับเพราะเขาอาจจะยังเปิดโอกาสให้กับตัวคุณที่ยังสามารถมีโอกาสให้โอกาสดีๆเพราะไพ่ใบนี้คือ Six of Pentacles แปลว่าเขายังเปิดรับหรือยังมีโอกาสที่ยังจะยื่นสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะครับยังสามารถเปิดรับกับสิ่งที่ดีกับตัวคุณได้เพราะเขาอาจจะยังดูแบบยังไม่สามารถตัดขาดจากคุณได้อย่างที่บอกไปเพราะเขาอาจจะกลัวการสูญเสียตัวคุณไปเขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังเปิดโอกาสให้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าคุณยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตวงเล็บถ้าคุณกับเขายังอยากมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะครับและคุณกับเขายังเป็นคู่ของคนรักต่อกันเนี่ยโดยเฉพาะคนธาตุดินพฤษภกันมังกรและคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมีราชาถือถ้วยและราชินีถือเหรียญมาปรากฏ แปลว่านะครับเขาอาจจะอยากเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณและก็อยากให้คุณเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาด้วยเพราะว่าราชาถือถ้วยแปลว่าเขานั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เอียงบัลลังก์ที่ต้องการการ support นะครับส่วนราชินีถือเหรียญเนี่ยเขาปรารถนาที่คุณอาจจะมีความเข้มแข็งความรู้สึกกับการที่อยากจะตอบรับกับสิ่งที่ดีเพื่อจะได้เติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันให้มากเพราะราศีธาตุน้ำกับราศีธาตุดินเนี่ยเป็นราศีแห่งการเกื้อกูลกันเพราะราศี มีนคือราศีธาตุน้ำนะครับก็คือราศีธาตุน้ำส่วนคู่ครองคือราศีกันก็เป็นราศีธาตุดินก็คือเป็นราศีที่ตรงกันข้ามกันเป็นราศีที่ ร่วมกันนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณกับเขายังสามารถเติมเต็มยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพูดคุยนะครับเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันได้เนาะอืมดังนั้นเนี่ยทั้งราศีธาตุน้ำและก็ธาตุดินยังสามารถกลับมามีความสุขความสมหวังร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะมีอะไรที่ดีๆเข้ามากับในเรื่องของภาวะความรู้สึกในสิ่งต่างๆนะครับอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถเติมเต็มเนี่ยคุณควรจะต้องพยายามเปิดรับให้มากและปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดมีไพ่ The Fool ด้วย The Fool แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสของการเปิดรับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นและคุณอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนอาจจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปหาคู่ครองคนรักก็ได้เพราะบางคนอาจจะมีคู่ครองคนรักอยู่ที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะพบรักกับคนแดนไกลอะไรแบบนี้สำหรับใครที่โสดโดยเฉพาะคนธาตุน้ำแล้วก็คนธาตุดินนะที่จะเจอนะครับก็มี The Fool พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดอย่าไปวิตกกังวลเกินไปอย่าไปคิดมากจนเกินไปอย่าเพิ่งไปกดดันจนเกินไปเนาะ เพราะว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับมีไพ่ The Sun มา The Sun หมายถึงแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างที่บอกแล้วว่ามีวงล้อแห่งโชคลาภด้วย The Sun กับวงล้อแห่งโชคลาภถ้ามาพร้อมกันเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่สูงกับการที่เขาจะกลับมานะครับติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับตัวคุณได้เพราะไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ Rider Waite นะครับมันเป็นไพ่ของความสุขความสมหวังความอบอุ่นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งอืมแล้วไพ่วงล้อแห่งโชคลาภคือการกลับตาลปัตรอีกครั้งหนึ่งอะไรที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ยมันจะสามารถกลับพลิกฟื้นมาและมีความหวังใหม่จากไพ่ The Sun แล้วทำให้เรากับเขาสามารถประติดประต่อความรู้สึกดีๆต่อกันและสามารถที่เขากับคุณยังจะ กลับมามีเป็นคู่กันได้แต่ถ้าคุณดีอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังจะมีปัญหาเล็กน้อยอันนี้ก็ต้องพยายามปรับสมดุลในเรื่องของ balance ให้ทุกอย่างเท่ากันเนาะมีไพ่ The Temperance แปลว่าต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างกันและกันถ้าคุณกับเขายังรักกันดีอยู่คุณก็ควรจะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาและไม่มีช่องว่างนะครับใครที่ดีอยู่ก็ต้องปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อจะได้เติมเต็มความรู้สึกความแน่นแฟ้นต่อกันเพราะว่าบางทีแล้วคุณอาจจะรักกันมานานแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีการจืดจางกันไปบ้างนะครับหรือว่าอาจจะมีการแบบลดน้อยถอยลงไปบ้างอะไรแบบนี้เราก็ควรจะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกนะครับ balance สมดุลบ้างอะไรแบบนี้เพราะบางทีเราอะรักกับเขาไปนานๆนะนะครับมันจะมีความรู้สึกที่ยึดติดความรู้สึกที่แบบต้องการอะไรบางอย่างจากคู่ครองคนรักมากจนเกินไป เพราะบางทีเรารู้สึกว่าเราได้ครอบครองนะครับกับความรักแล้วเราจะยิ่งรู้สึกเหมือนมีความหึงหวงมีความหวาดระแวงมีความรู้สึกอยากได้นะครับหรือมีความแบบเหมือนต้องการกับเขามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเราก็ต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance อะไรที่มันมากเกินไปก็ควรจะต้องปรับนะครับอะไรที่มันน้อยเกินไปก็ควรจะต้องเพิ่มเติมจะได้มีความสุขความหวังร่วมกันและกันมากกว่านี้เพราะถ้าเกิดคุณพยายามเรียกร้องอะไรมากจนเกินไปมันอาจจะไม่เป็นผลแถมยังมีในลักษณะของปัญหาที่อาจจะมีการห่างหายกันไปและก็ถูกบล็อกด้วยเนาะเพราะไพ่ใบนี้ก็คือ Eight of Swords เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะบล็อกคุณหรือคุณอาจจะบล็อกเขาก็ได้ถ้าเราเรียกร้องสถานะความรักความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปหรือเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างให้เขามาตอบโจทย์กับความรู้สึกให้กับตัวเรามากจนเกินไปมันก็จะทำให้เรากับเขานั้นมีปัญหากันและกันได้แต่ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกให้มันแบบไม่ยึดติดอะชิลๆไปไม่ต้องไปแบบเรียกร้องอะไรจนเกินไปเนาะเพราะว่าบางทีการเรียกร้องมันก็คือความกดดันแต่ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกให้มันแบบค่อยเป็นค่อยไปซะทุกอย่างเราก็ยังมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าอย่างที่บอกไปว่าบางทีคุณกับเขารักกันนานนะครับแต่ไม่เติมเต็มความรู้สึกไม่เติมความหวานให้กันเลยมันก็อาจจะจืดชืดแล้วก็จืดจางแล้วทำให้เขาอาจจะ มีในเรื่องของการที่อยากจะไปแสวงหาคนอื่นที่ดีกว่าเราก็ได้อันนี้มันก็เป็นช่องว่างคุณก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกให้นะครับสิ่งดีๆกับเขาหรือเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาบ้างเพื่อให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วยังมีรสชาติยังมีสิ่งที่ดีกับเขาได้นะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ